จุงกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube เลยนะครับ อยู่กับ ET95 อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่ โชคตัวนี้โดนวางยามาอีกแล้วนะครับ ก็ มีหลายจุดอยู่นะครับ มาดูอีกจุดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น็อตเบอร์10 3ตัวนะครับ พอดีถอดมาก็ มาหมุนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มาหมุนดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวที่เราปั่น เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งที่เราให้ดูน็อตเบอร์10นะครับ เมื่อกี้ ก็เลยมาหมุนดูนะครับ หลังจากแกะเอาออกมาฝาข้างนี้นะครับ ก็มาหมุนดูนะครับ นี่มันรู้สึกว่ามันแน่นนะครับ หรือมันตึงนะครับ นี่ ปกตินี่มันจะหมุนได้ สะดวกแล้วก็คล่องเลยนะครับ นี่ แต่นี่มันหมุนไม่ได้เลยครับ มันแน่นเลยนะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาวางยาอะไรเรามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูนะครับ ว่าทำไมมันถึง แน่นอย่างนี้นะครับ หมุนยากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ET95 นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะน็อตเบอร์10ออกก่อนนะครับ เราช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัว ยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาแบ่งปัน กันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมุนดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่สะดวกแล้วนะครับ นี่ หมุนง่ายแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวที่วางยาไว้นะครับ นี่ ปากแกนนะครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าช่างหรือลูกค้าทำมานะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็แกะมาก็เห็นอย่างนี้เลยนะครับ ไปตัดประแกนใส่นะครับ พอเราอัดน็อต3ตัวนี้ไว้ปุ๊บ มันก็ไปอัดปั๊มไว้นะครับทำให้มันหนืด แล้วก็หมุนยากนะครับ ถ้าเผื่อว่าเครื่องมันหมุนเอง แล้วก็มันอาจจะ ช่องว่างตรงนี้มันอาจจะมากัดประแกนตรงนี้นะครับ ให้มีเศษ แล้วก็ เศษตัวนี้มันจะเข้าไปใน ทางเดินน้ำมันนะครับแล้วก็จะไปอุดทางเดินน้ำมันนี่นะครับ ก็ ไม่ได้อีกนะครับนี่มันจะมี รอย บ้างแล้วนะครับนี่ตรงประแกนที่ เครื่องตัวนี้โดนวางยามานะครับนี่ ประแกนตัวนี้นะครับนี่ ถ้าจำเป็นจะต้องตัดใส่จริงๆก็ควรจะ เลาะให้มี ช่องว่างตรงที่ปั๊มนะครับนี่ เผื่อแบบว่าฉุกเฉินนะครับใช้ไปก่อนอย่างนี้ แต่ทางที่ดีคือไม่ควรจะใส่แบบนี้มานะครับ เพราะว่ามันมีโอลิงขายอยู่นะครับโอลิงตัวนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับนี่ โอลิงยางโอลิงตัวนี้นะครับก็ซื้อมาใส่เลยนะครับนี่ ก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ได้ ลื่นเหมือนปกติเดิมๆเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาฝากกันด้วยนะครับ ห้ามเลยนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปเสียหายหลายจุดอีกนะครับตัวนี้ ครับคลิปนี้ก็มากันสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ